ลำดับต่อไป เป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับผู้แทนสาธุชน นำกล่าวคำถวายสังฆทานคือ กัลยาณมิตรสิริพันธ์มนณัฐการ และกัลยาณมิตรวัฒนาอุดมภักดีพงศ์ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สัปบุรุษย่อมให้ทานเช่นข้าวและน้ำ ที่สะอาดประณีตตามกาลสมควรอยู่เป็นนิจ แด่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยม สำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้น ได้ชื่อว่า ให้ฐานะห้าประการแก่ปฏิคาหก ดังต่อไปนี้คือ ให้อายุ ให้วรรณะ ให้สุขะ ให้พละ และให้ปฏิภาณ ผู้ให้ ก็ย่อมได้รับฐานะห้าประการนั้นด้วย ท่านสาธุชนทั้งหลาย บุญเท่านั้น ที่เป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลาย ดังนั้น ขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจ กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการัง กะโร มาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สา ธุ ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลและรับพรพระกันนะ รวมใจของเราหยุดนิ่งเข้าไปที่กลางดวงบุญ ที่เป็นดวงสว่างติดหน้าที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด วางใจเบาๆเข้าไปในกลางดวงบุญนั้น จนทั้งดวงบุญขยาย พร้อมทั้งตึกระลึกถึงผู้ที่เราจะอุทิศส่วนกุศลให้แบ่งบุญให้ ไม่ว่าจะมีชีวิตหรือละโลกไปแล้วก็ตาม อันได้แก่ผู้มีพระคุณของเราทั้งหลาย มีคุณแม่คุณพ่อ ปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษ ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชน บุคคลเป็นที่รักของเราทั้งหลาย รวมทั้งเทวดาที่รักษาอายุของเรา เทวดาที่รักษาพระพุทธศาสนา เทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิทั้งหลาย อีกทั้งคู่เวรคู่กรรมที่เราเคยผิดพลาดล่วงเกินกันมา เราก็ขอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน และขอแบ่งบุญให้ตามส่วนแห่งกรรมนั้น แล้วเราตั้งใจรับพรพระกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพโร โค วินาศตุมาเตภว วันตรายโย
สุขี
ทีคายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค วินาศตุมาเตภว วันตรายโยสุขีที
คา
ยุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโร โค
วินา
ศตุมาเตภว วันตรายโยสุขี ทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิ
จัง
พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุวัฏโก ธนวัฏโกสิริวั
ฏโก
ยสวัฏโก พลวัฏโก วันนวัฏโกสุขวัฏโก โหตุสัมปทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุยเตชะสาชยสิทธิ
ธนังลาพังโส
โสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพ ขัง พุทธิ จยสวาสตวาสาจะอายุจะเชียวสิทธิภวันตุเตภวันตุสัมภมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นะสัทธา โส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเว นะสัทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเว นัสทธาโส ทิภวันตุเต
สาธุ
ตั้งใจบูชาพระพร้อมกันนะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนะมัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
ขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย และยอดนักสร้างบารมีทุกท่าน พร้อมทั้งครอบครัวบริษัทบริวาร ทั้งที่อยู่ในประเทศและอยู่ต่างประเทศทั่วทั้งโลก จงมีแต่ความสุขความเจริญ ความรุ่งเรืองในร่มเงาบวรพระพุทธศาสนา ให้สมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามทุกประการ ทุกโศกโรคภัย ปัญหาอุปสรรคใดๆที่มีอยู่ ให้มาลายหายสูญไปเป็นอัศจรรย์ ให้มีอายุขัยยืนยาวได้สร้างบุญสร้างบารมีเป็นนานๆ ปฏิบัติธรรมก็ขอให้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย พร้อมทั้งมีสมบัติมากมายติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ และได้ติดตามตามติดมหาปูชนียาจารย์ สร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ